วันนี้พาหลานๆมาเที่ยวจ้า หลานๆมาจาก นครพนมจาก สกลนคร น้ำตกปูเตวค่ะ หรือน้ำตกห้วยหลวงอำเภอนาจะหลวยค่ะ อยู่ติดเขตกับ นาจะหลวยเขตน้ำใกล้ๆกับเขตน้ำยืน แต่น้ำยืนตอนนี้เข้าเที่ยวไม่ได้นะคะ ก็เลยพาหลานๆมาเที่ยวเขตนาจะหลวยค่ะ ตอนนี้น้ำตกสวยงามค่ะหมอก ดูหมอกค่ะ น้ำตกปูเตว จะมีหลายชั้นนะคะ ชั้นเล็ก ชั้นเล็กเนี่ย แต่ตอนนี้ก็เฝ้าระวังเพราะว่าฝนตก คงให้น้องลงไปไม่ลึก สาวๆ สาวๆมาจากไอ้นครพนมค่ะ นครพนมอยากดู ก็เลยไม่ให้เสียเที่ยวพาน้องมาค่ะ น้ำตกห้วยหลวงอำเภอนาจะหลวยนะคะ แถวบ้านแก้งเรืองค่ะ ตอนนี้มีสี่สายแล้วนะคะ สี่สายแล้ว ค่ะน้องๆไปกันละ อย่าลงลึกนะลูก มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลบริการนะคะ น้องคอยดูแลบริการ ดูแลความปลอดภัย ให้กับน้องๆที่กำลังเดินลงไป สะอาดค่ะ สะอาด สวยงาม ฝนตกค่ะ อากาศจะชื้นช่วงนี้ แล้วก็น้ำสวยงามมาก แล้วก็มีหมอกควันลอยทั้งวัน ตอนนี้เวลา อยู่ที่ สิบโมงสี่สิบ นะคะ ยังมีหมอกอยู่เลย น้ำแรง แต่ถ้าฝนตกหนักพี่น้องก็อย่ามาเด้อค่ะ กลัว กลัวน้ำ แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ดูอยู่ว่าเข้าได้เข้าไม่ได้นะคะ กลัวน้ำป่า ตอนนี้มีสี่แฉกแล้วมีสี่สายแล้วนะคะ แต่ ชั้นล่าง ก็น่าเล่นมาก น้ำแรงค่ะ มีเจ้าหน้าที่พาลงไปนะคะ เขาจะดูแลเรื่อง ถนนลื่น มีปัดกวาดกัน ไม่มีใครน้ำเลยนะคะ สะอาดอยู่ ขึ้นมาแล้วก็มีนะคะจากพี่น้องประชาชนก็ขึ้นมา สวัสดีนะคะ ขอเอาให้ดูแค่นี้ก่อนค่ะ หมอกก็แรง น้ำก็แรง ขอบคุณนะคะ